เรื่องเล่าประวัติศาสตร์การเมืองไทย การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย การเมืองไทยในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลง การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชื่อย่อ พี เอ ดี หรือที่รู้จักกันในชื่อกลุ่มพันธมิตรกู้ชาติหรือกลุ่มคนเสื้อเหลือง ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับการเมืองไทยอย่างมีนัยสำคัญ สาเหตุที่นำมาสู่การชุมนุม การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย มีจุดเริ่มต้นจากความไม่พอใจต่อรัฐบาลที่นำโดย พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรยศในขณะนั้น ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตและใช้อำนาจในทางมิชอบ สาเหตุหลักที่นำไปสู่การชุมนุมประกอบด้วย ข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริต รัฐบาลในขณะนั้นถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใส ในโครงการต่างๆ รวมถึงการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของผู้นำ การแทรกแซงสื่อมวลชน มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลพยายามควบคุมสื่อเพื่อปิดกั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ทำให้เกิดกระแสไม่พอใจในหมู่ผู้ที่ต้องการเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การขายหุ้นชินคอร์ป กรณีการขายหุ้นของบริษัทชินคอร์ปให้กับกลุ่มทุนต่างชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้กลายเป็นประเด็นร้อน เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลอาจได้ประโยชน์ส่วนตัวจากการขายดังกล่าว ข้อกังวลเรื่องความไม่เท่าเทียม การดำเนินนโยบายบางอย่างของรัฐบาลเช่น การใช้จ่ายในโครงการประชานิยม ถูกวิจารณ์ว่าอาจสร้างความเสียหายระยะยาวต่อเศรษฐกิจ และเป็นการเพิ่มอำนาจทางการเมืองของผู้นำ โดยใช้งบประมาณแผ่นดิน ข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง มีเสียงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบระบบการเมือง และแก้ไขปัญหาการใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยเฉพาะการสร้างระบบที่มีความยุติธรรมและโปร่งใสมากขึ้น จุดเริ่มต้นของการชุมนุม พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเริ่มต้นการเคลื่อนไหว ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีเป้าหมายหลักในการต่อต้านรัฐบาลที่นำโดย พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตเชิงนโยบายการใช้อำนาจในทางที่ผิดและการครอบงำสื่อมวลชน การชุมนุมแรกเริ่มเกิดขึ้นในรูปแบบของการจัดเวทีปราศัยการเดินขบวนในเขตกรุงเทพมหานคร และการระดมมวลชนผ่านสื่อทางเลือกต่างๆ ในช่วงแรก การเคลื่อนไหวได้รับความสนับสนุนจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆ และประชาชนทั่วไปที่ไม่พอใจต่อสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศ การจัดกิจกรรมมักเน้นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อกล่าวหาต่อรัฐบาล พร้อมทั้งเชิญนักวิชาการและบุคคลสำคัญ มาร่วมแสดงความเห็นผ่านเวทีปราศัยเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง จุดสำคัญที่ทำให้การชุมนุมเริ่มได้รับความสนใจในวงกว้าง คือ การเดินขบวนในพื้นที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเมืองไทยเช่น ถนนราชดำเนินและการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เช่นการใช้สีเหลืองเป็นตัวแทนของกลุ่มรวมถึงการประกาศข้อเรียกร้องที่ชัดเจนต่อรัฐบาลเช่น การลาออกของนายกรัฐมนตรีและการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองอย่างเร่งด่วน ในช่วงปีแรกของการเคลื่อนไหว พันธมิตรยังได้ขยายเครือข่ายผู้สนับสนุนไปยังต่างจังหวัดโดยใช้สื่ออย่างวิทยุชุมชนและเครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อกระจายข่าวสารและเรียกระดมพลเมื่อสถานการณ์เริ่มทวีความรุนแรง ในปีถัดมาการเคลื่อนไหวได้เปลี่ยนจากการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปสู่การปิดล้อมสถานที่สำคัญทางการเมืองเช่น ทำเนียบรัฐบาล เพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขยายความ การเคลื่อนไหวที่สำคัญ การขับไล่รัฐบาลทักษิณ หลังจากการเคลื่อนไหวในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกระแสการเรียกร้องขับไล่จากกลุ่มคนต่างๆในสังคมไทยอย่างกว้างขวาง ในที่สุดรัฐบาลทักษิณได้ประกาศยุบสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่พันธมิตรกลับเห็นว่า เป็นการใช้การเลือกตั้ง เป็นเครื่องมือซักฟอกตัวเอง จึงคงยืนยันชุมนุมในขับไล่ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ให้ออกจากตำแหน่งอย่างไม่มีเงื่อนไข และให้เกิดกระบวนการปฏิรูปการเมืองครั้งที่สอง ก่อนที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยจัดให้มีการชุมนุมใหญ่ที่สนามหลวงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างไรก็ตาม การชุมนุมแม้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายหรือข้อเรียกร้องของตนได้ พันธมิตรจึงได้ทำการวินิจฉัยว่า หากปล่อยให้การเลือกตั้งดำเนินต่อไป จะทำให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ ที่มีระดับของความรุนแรงและความเสียหายไม่น้อยกว่าการสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อของประชาชน ดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในอดีต ดังนั้นจึงมีทางออกหรือประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในระบบ ภายในกรอบของรัฐธรรมนูญเหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวคือ มาตรา เจ็ด ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่บัญญัติว่าเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พันธมิตร จึงได้ขอพึ่งพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงพระกรุณาใช้พระราชอำนาจตามนัยแห่งมาตรา เจ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ พระราชทานนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อให้เกิดกระบวนการปฏิรูปการเมืองครั้งที่สอง ที่ภาคประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรมโดยพลัน แต่การขอพระราชทานนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อให้เกิดกระบวนการปฏิรูปการเมืองครั้งที่สองโดยพลัน โดยอ้างมาตราเจ็ด ก็ทำให้กระแสการคัดค้านจากฝ่ายต่างๆด้วยเช่นกัน และไม่สามารถเป็นจริงได้ เนื่องจาก พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความว่า ข้าพเจ้ามีความเดือดร้อนมากที่เออะไรก็ขอพระราชทานนายกพระราชทาน ซึ่งไม่ใช่เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย ถ้าไปอ้างมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ ก็เป็นการอ้างที่ผิด แต่หลังจากนั้นนายพิภพธงชัยแกนนำ ก็ยังคงยืนยันว่าถ้าเรายอมรับมาตราเจ็ดเป็นมาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญและยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นประชาธิปไตย การเคลื่อนไหวขับไล่อย่างต่อเนื่องต่อไป ทั้งโดยการจัดกิจกรรมชุมนุมขับไล่และอื่นๆ การปฏิเสธไม่ยอมรับการเลือกตั้งจากพันธมิตร การบอยคอตการเลือกตั้งของพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้น โดยการไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง ประสานกับตุลาการภิวัตน์ ที่ตัดสินให้การเลือกตั้งในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโมฆะและอื่นๆ และการสนธิกำลังของฝ่ายต่างๆ นำไปสู่กองทัพภิวัตน์ในที่สุด โดยการทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เหตุการณ์สำคัญ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การชุมนุมได้ยกระดับขึ้นสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ เมื่อพันธมิตรเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อกดดัน ให้รัฐบาลลาออกเหตุการณ์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สร้างความสนใจจากสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ กลุ่มยังได้เข้ายึดสนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมืองในช่วงปลายปีเดียวกัน การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ระบบการเดินทางทางอากาศของประเทศ เป็นอัมพาตชั่วคราวส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างรุนแรง ในระหว่างการชุมนุมมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม และเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงกลุ่มผู้เห็นต่างทางการเมือง เหตุการณ์เหล่านี้นำมาซึ่งความรุนแรงการบาดเจ็บและการเสียชีวิตในบางกรณี เหตุการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งเชิงโครงสร้างในสังคมไทย ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืน ขยายความ การชุมนุมใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน พันธมิตร ได้จัดชุมนุมใหญ่ขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเริ่มรวมตัวกัน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล แต่ถูกสกัดไว้ที่สะพานมัฆวาน จึงได้ปักหลักชุมนุมที่บริเวณดังกล่าว และเพียงหลังการชุมนุมเพียงหนึ่งวัน แกนนำพันธมิตรได้ยกระดับเป้าหมายไปสู่การขับไล่รัฐบาล โดยนายสนธิกล่าวปราศัยว่า การชุมนุมวันนี้ไม่ใช่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว แต่เปลี่ยนจุดหมายมาขับไล่รัฐบาล เพราะรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้เลย และได้ประกาศยกระดับเป้าหมายการชุมนุมเป็น โค่นล้มระบอบทักษิณและขับไล่รัฐบาลหุ่นเชิดให้สิ้นซากอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากการปักหลักชุมนุมพันธมิตร ได้ประกาศเป่านกหวีดระดมพลเคลื่อนไหวเข้าร่วมการเคลื่อนไหวหลายครั้งที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สงครามเก้าทัพ พันธมิตรได้เคลื่อนกำลังคนฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปักหลักชุมนุมด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลตรงข้ามสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สอง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปฏิบัติการไทยคู่ฟ้า พันธมิตรนำนักรบศรีวิชัย ได้เคลื่อนกำลังคนไปบุกยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ หรือ เอ็น บี ที ในช่วงตอนเช้าตรู่ และพยายามเชื่อมต่อสัญญาณถ่ายทอดสัญญาณ เอ เอส ที วี แต่ไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นยังได้บุกยึดสถานที่ราชการสำคัญหลายแห่งเช่น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคม กระทรวงการคลัง กรมประชาสัมพันธ์ และบุกยึดทำเนียบได้สำเร็จในช่วงบ่ายในวันเดียวกัน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามผลักดันให้ผู้ชุมนุมออกจากทำเนียบจึงเกิดการปะทะกับผู้ชุมนุมจนทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายราย หลังจากพันธมิตรบุกยึดทำเนียบได้สำเร็จ ในช่วงดึกวันที่ หนึ่ง ต่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือ นปช ซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านพันธมิตรซึ่งได้ชุมนุมกันที่สนามหลวง ได้เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อต้องการไปล้อมทำเนียบรัฐบาล เพื่อกดดันให้กลุ่มพันธมิตรสลายการชุมนุม ได้ปะทะกับพันธมิตรทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือ นายณรงค์ศักดิ์กรอบไทยสงฆ์อายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มนปชถูกตีที่ใบหน้าและศีรษะ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบสอง ราย สาม เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรเป่านกหวีดระดมคนปิดล้อมรัฐสภา เพื่อขัดขวางการแถลงนโยบายของรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งได้รับการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ให้นายสมัครสุนทรเวชสิ้นสภาพนายกรัฐมนตรี และเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ สี่ร้อยสี่สิบสาม รายเสียชีวิต สอง ราย สี่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรได้ประกาศระดมพลทำสงครามครั้งสุดท้าย ม้วนเดียวจบ เพื่อต้องการหยุดการใช้อำนาจรัฐ โดยในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรได้นำกำลังไปปิดล้อมรัฐสภา แต่เมื่อการประชุมรัฐสภาถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น พันธมิตรจึงเคลื่อนขบวนไปปิดสนามบินดอนเมือง ซึ่งเป็นทำเนียบรัฐบาลชั่วคราว และต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เคลื่อนกำลังไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิ โดยในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา พันธมิตรได้ออกแถลงการชี้แจงว่า พันธมิตรได้ประกาศระดมพลใหญ่ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วที่พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมพันธมิตรเคลื่อนไหวกดดันเพื่อหยุดอำนาจรัฐบาลอย่างสงบสันติอหิงสา การเคลื่อนไหวโดยมวลชนไปตามสถานที่ต่างๆอันได้แก่ บริเวณรอบรัฐสภา กระทรวงการคลัง กองบัญชาการตำรวจนครบาล และทำเนียบรัฐบาลชั่วคราวที่สนามบินดอนเมือง แต่ทว่ารัฐบาลยังไม่แสดงความสำนึกยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น ดึงดันจะอยู่ในอำนาจบริหารต่อไป และยังดื้อรั้นที่จะหาทางแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อพรรคพวกของตัวเองต่อไป พันธมิตรจึงมีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับการชุมนุม และเพิ่มมาตรการอารยะขัดขืน โดยการปิดสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อยื่นคำขาดผ่านพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และทั่วโลกไปยังนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และคณะรัฐบาล ให้ลาออกจากตำแหน่งโดยทันทีและไม่มีเงื่อนไข และกราบขออภัยมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการดำเนินการในครั้งนี้ แต่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดำเนินการเพื่อหยุดอำนาจของรัฐบาลทรราช ฆาตกรหุ่นเชิด ให้ได้อย่างถึงที่สุด ทั้งนี้ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกราบขออภัยมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการดำเนินการในครั้งนี้ แต่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดำเนินการเพื่อหยุดอำนาจของรัฐบาลทรราช ฆาตกรหุ่นเชิด ให้ได้อย่างถึงที่สุด ท่ามกลางสถานการณ์การเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมกับรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้พรรคการเมือง ที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาคดียุบพรรคคือ พลังประชาชน พรรคชาติไทย และพรรคมัชฌิมาธิปไตยมาแถลงปิดคดีในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถูกมองว่าเป็นการเร่งรัดให้มีการวินิจฉัยคดีอย่างรีบด่วน วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคพลังประชาชน พรรคชาติไทยและพรรคมัชฌิมาธิปไตย ทำให้พันธมิตรประกาศยุติการชุมนุมโดยระบุว่า จากผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทำให้พันธมิตรบรรลุเงื่อนไขสองประการคือ หนึ่ง ได้รับชัยชนะในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ จนทำให้ยุบพรรคฝ่ายรัฐบาลที่ทุจริตเลือกตั้งถึงสามพรรค สอง ได้รับชัยชนะในการขับไล่รัฐบาลหุ่นเชิดชุดนี้เป็นผลสำเร็จจึงขอประกาศยุติการชุมนุมทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลสนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมืองในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนั้นยังประกาศว่า หนึ่ง หากรัฐบาลหุ่นเชิดของระบอบทักษิณกลับมาอีก หรือมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายเพื่อฟอกความผิดให้กับคนในระบอบทักษิณ เพื่อประโยชน์ให้กับนักการเมือง หรือลดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ พันธมิตรก็จะกลับมาอีก สอง หลังจากนี้ไป รัฐบาลชุดใดๆก็ตามที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน แต่ไม่มีความจริงใจ ในการปฏิรูปสู่การเมืองใหม่ หรือร่วมกับประชาชน พันธมิตรก็จะกลับมาอีกทันทีเช่นกัน ทั้งนี้หากนับตั้งแต่การเริ่มต้นชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงวันยุติการชุมนุมในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว รวมเวลาในการชุมนุมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ เพื่อขับไล่รัฐบาลที่ต่อเนื่องยาวนานมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ แนวคิดและจุดยืน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมีจุดยืนในการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง โดยเฉพาะการสร้างระบบที่โปร่งใสและลดการคอร์รัปชัน กลุ่มยังเสนอแนวคิดประชาธิปไตยใหม่ ซึ่งเน้นให้มีสภาผู้แทนราษฎรบางส่วนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง โดยให้เหตุผลว่าการเมืองในระบบเดิมเอื้อต่อนักการเมืองที่ขาดคุณธรรม นอกจากนี้พันธมิตรยังมีแนวคิดเกี่ยวกับการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นที่กลุ่มเน้นย้ำในทุกเวทีปราศรัย แนวคิดดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีความเห็นสอดคล้องกัน ขณะเดียวกันก็เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายที่มองว่าขัดต่อหลักการประชาธิปไตยในระดับสากล ผลกระทบ การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อสังคมไทยในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง การปิดสนามบินสุวรรณภูมิในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล รวมถึงกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ในเชิงสังคม การชุมนุมทำให้เกิดการแบ่งแยกทางความคิดอย่างชัดเจนในหมู่ประชาชนไทย ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนและกลุ่มที่คัดค้าน พันธมิตรกลายเป็นรอยร้าวที่ยากจะประสานส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันในวงกว้าง นอกจากนี้เหตุการณ์ชุมนุมยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่การรัฐประหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญในเวลาต่อมา บทสรุป การชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังประชาชนในการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย แม้ว่าจะมีทั้งผู้ที่สนับสนุนและคัดค้าน การเคลื่อนไหวนี้ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และความท้าทายของการจัดการความขัดแย้งในสังคมไทย หมายเหตุ บทความนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยเท่านั้น โดยไม่ได้มีเจตนาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง หรือสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆด้วยนะครับ